นี่ค่ะใครนะคะที่ชอบออกแบบดีไซน์เสื้อผ้าเองชอบตัดชุดชอบ การแต่งกายที่ไม่เหมือนใครนะคะคุณไม่ควรที่จะพลาดผ้ารุ่นนี้นะคะเพราะว่าเป็นผ้าที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะนั่นก็คือผ้าฝ้ายชีกวงค่ะคุณเป็นผ้าที่มีคุณภาพคับแก้วคับจอล้นจอเลยทีเดียวนะคะเนื่องจากว่าความงามของลายมัดหมี่เอยหรือว่าคุณภาพของเขานะคะ มันสวยจริงๆค่ะสวยจนแบบเกินบรรยายเลยนะคะเรามาดูคุณสมบัติกันดีกว่านะคะผ้าฝ้ายชีกวงเนี่ยนะคะก็จัดได้ว่าเป็นผ้าฝ้ายที่ใช้ฝ้ายเส้นเล็กในการทอนะคะลายมัดหมี่ของเขาแต่ละลายเนี่ยสวยงามจริงๆเลยนะคะแล้วก็ เมื่อเป็นผ้าฝ้ายเส้นเล็กเนี่ยมันก็จึงจะมีความนิ่มนะคะผ้าเขานิ่มมากเลยนะคะเห็นไหมคะผ้านิ่มมากแล้วลายแต่ละลายเนี่ยสวยมากนะคะมีหลายลายให้เลือกเลยค่ะแล้วลายสวยทั้งนั้นเลยสวยทุกผืนลักษณะเด่นของผ้ารุ่นนี้นะคะก็คือจะเป็นสีครามนะคะเป็นผ้าสีครามก็คือย้อมด้วยครามธรรมชาตินะคะคุณ สวยๆทั้งนั้นเลยแล้ว แม่ค้าชอบตรงที่ว่ามันมีความนิ่มนะคะแล้วลายมันจะเป็นลายไทยลายมัดหมี่ลายไทยเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะสวยจริงๆเวลาที่คุณใส่ผ้าแบบนี้นะคะคือเห็นไหมคะสวยนี่ก็ลายสวยมากนะคะผ้าพื้นเป็นสีครามย้อมด้วยครามแล้วก็ลายมัดหมี่เนี่ยคือสวยมากนะคะตัดด้วยลายมัดหมี่สีขาวนะคะ เห็นไหมคะหอมมากถ้าคุณดมได้นะคะอยากให้ดมเลยมันยังมีกลิ่นครามติดอยู่เลยค่ะหอมมากเป็นครามแท้ๆเลยค่ะย้อมครามแท้ๆนะคะคือสวยมากทีนี้คุณสมบัติ ในเรื่องลงเรื่องลายเนี่ยคุณเห็นแล้วนะคะความนิ่มคุณก็พอจะทราบแล้วนะคะว่ามันมีความนิ่มจริงๆแต่ไม่ได้นิ่มถึงขั้นว่าพริ้วอะไรนะคะมีความนิ่มเป็นผ้าที่มีความนิ่มใส่สบายแล้วก็ขนาดนะคะบอกเลยว่ากว้างมากนะคะนี่ คือ2เมตรเลยค่ะคุณ2เมตรบางผืน2เมตรกว่าเลยด้วยซ้ำนะคะซึ่งคุณเอาไปตัด กระโปรงตัดผ้าถุงอะไรได้หมดเลยนะคะบางคนก็อาจจะไปจีบรอบจีบทวิตอะไรได้หมดเลยหรือว่าจะตัดเป็นเดรสได้เลยนะคะกว้างนี่คือ2เมตรนะคะ2เมตรกว่าด้วยก็ตีว่า2เมตรนะคะส่วนยาวแนวดิ่งแบบนี้ก็คือ1เมตรนะคะ คุ้มเลยบอกเลยว่าผ้ารุ่นนี้คือคุ้มสุดๆนะคะ อ่ะเราบอกราคาก่อนนะคะราคาอยู่ที่990นะคะรวมเก็บปลายทางแล้วนะคะส่วนถ้าใครจะโอนก็940เหมือนเดิมค่ะเราส่งให้ฟรีแบบด่วนๆ1วัน2วันถึงถ้าคุณชอบคุณรีบทักเลยนะคะบอกเลยว่าผ้าที่มันเป็นผ้าทอมือเนี่ยลายจะมีไม่เยอะมันไม่ซ้ำกันเยอะนะคะบางทีก็มีผืนเดียวเองบางทีเต็มที่2ผืนเพราะว่าเขาทอทีเดียวอาจจะได้4เมตรอะค่ะแล้วก็มาตัดแบ่งก็อาจจะมีแค่2ผืน ดังนั้นถ้าชอบรีบทักนะคะก็ไม่รู้ว่าลายที่คุณชอบจะมีวนมาอีกเมื่อไหร่ไม่รู้เขาจะทอเมื่อไหร่นะคะดังนั้นทักเลยนะคะที่ช่องทางด้านล่างนี้นะคะยังไงดูภาพสไลด์ถ้าคุณดูไม่ทันก็ ทักมาที่ช่องทางไลน์หรือทางเพจก็ได้ขอดูภาพนิ่ง หรือถ้าใครดูไม่ถนัดช่องทางก็โทรมาช่องทางออนไลน์ไม่ถนัดโทรมานะคะ โอเค วันนี้ลาไปแล้วนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขเหมือนเดิมนะคะ บ๊ายบาย คือว่าสวยจริงๆนะเนี่ยชอบมาก